สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องชาเย็นสตอรี่ ก็วันนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปเลย เพราะว่า ก็ ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ ก็อยู่บ้าน ทำงานนะครับ ก็ค่อนข้างยุ่งนิดนึง แต่ว่าวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสนะครับที่ผมได้ไป เอฟของนะครับ ก็เลยอยากจะมาอวดเพื่อนๆว่าผมไปเอฟของมา เป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเป็นของ Funko นะครับ Funko Pop ก็ได้รับอิทธิพลมาจากการดูซีรีส์ Mandalorian นะครับ สนุกมากครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปดูกันนะครับ ทางดิสนีย์พลัสนะครับ ก็ มาครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูว่าในกล่องนี้นะครับ ที่ผมเอฟมานะครับ จะมีอะไรในกล่องนี้บ้างนะครับ เพื่อนๆที่ชอบพวกโมเดล figure เลยครับ ก็ไป ดูกันได้ โอ้ <laughs> ก่อนที่จะมาดูข้างในกล่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทึดึงทึดึง ในกล่องมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ต้องไปแย่ง ตอนที่ผมไปเอฟเนี่ยเขาบอกว่าขายทั้งหมด 400 ตัวนะครับ แต่ว่า ไปแย่งชิงกับคนอื่นมานะครับ กว่าจะได้ โอ้โห กดกัน มือแบบ รัวมาก ได้มาทั้งหมด 5 ตัว นี่ตัวแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่องออกก่อนนะครับ ผมหยิบให้ทีละตัว นี่ตัวแรก เห็นพร้อมกันผมก็เพิ่งแกะเมื่อกี้เลย ยอดมาก นี่นะครับ อุ้ยสวยป่ะ สวยมากเลย สวยไหมสวยไหมสวยไหม สวย คนหลังกล้องไหมครับ สวยไหม
เท่าไหร่
ราคาก็ไปติดตามทางเพจเองนะครับผม <laughs> โห โคตรสวย อ่ะ เดี๋ยวผมเอาออกทีละกล่องแล้วกันนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะนะ เดี๋ยวผมวางหมดเลย ตัวแรกนะครับเป็นของ Star Wars นะครับ เป็นของ Mandalorian นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวดินจารินนะครับ ใครที่ดูซีรีส์ก็จะรู้จักนะครับ ตัวที่2นะครับ ก็เป็นของ Star Wars อีกแล้วนะครับ นี่ อันนี้อาจารย์โยดานะครับ อาจารย์โยดา ตัวเขียว ตัวที่3นะ ไม่เกี่ยวกับ Star Wars เลย นี่ได้มาเฉยเป็นของ อะไรนะ Stitch ใช่ไหม Stitch เป็นลายแบบฟุ้งฟิ้งด้วยนะ นี่ Stitch ตัวที่2นะครับ
ตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้น่ารักไอตัวนี้เป็นนอนตัวนอนอยู่ ยอดจริง ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่5อันนี้เป็นลูฟี่นะครับร่างที่เป็นภาควาโนะนะครับ งานก็ สวยอะสวยจริง เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูตัวเป็นๆกันทุกกล่องนะครับ อ่ะ เริ่มจาก ผมขอเอาออกก่อนนะ เริ่มจาก Mandalorian ก่อนนะครับ
ของจริงสวยนะ
ของจริงสวยนะดูนี่ คือผมก็ไม่ค่อยเล่นพวก figure อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เห็นในนี้ราคามันรู้สึกแบบเอ้ยจับต้องได้แล้วก็แบบ เฮ้ย นี่มีสัญลักษณ์เผาด้วยนะ ก็เท่ เดี๋ยวกล่องแม่งออกยากมาก ผมไปดูวิธีแกะมานะครับในช่อง YouTube ต่างๆนะเขาบอกว่าวิธีการแกะ พวกของเล่นป๊อปนะครับ ก็ ให้ดึงยังไงวะดึงข้างล่างออกนะครับอย่าแหกนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสปริงนะครับ มันจะเสียได้ แล้วก็ดึงเบาๆนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ให้จับหัวนะครับจับหัวแบบนี้ดึงปั๊บ นี่เอาออกมาต้องยกมาทั้งตัวนะครับอย่าดึงแต่หัวนะครับสปริงมันจะงออุ้ยหนักเหมือนกันนะ คิดว่าเบาๆเฮ้ยสวยสวย มือสั่น <laughs> มือสั่นว่ะ ไอ้เหี้ย
เป๋าตังก็สั่นนะ
กระเป๋าตังค์ก็สั่น นี่เป็นไงอันนี้เป็นงานของบันไดนะครับเป็นละยานเลเซอร์เคสของ แมนโดนะครับ
พวงกุญแจ
วาง มา ตัวที่2นะครับ เป็นของอาจารย์โยดานะครับ เป็นของ Star Wars นะครับรหัส269นะครับ มาแกะกัน อาจารย์โยดาไม่มีสัญลักษณ์ขอดูหน่อย
ฉันวางห้าอันพอดี
ครับ ออกไปแล้วกัน อาจารย์โยดานะครับสวย สวยมาก ดุกดิกดุกดิกดุกดิกรายละเอียดถือว่าแบบ คมๆอ่ะผมว่า สวยมาก อาจารย์โยดาตั้งก่อน ตัวใหญ่เหมือนกันนะผมคิดว่าตัวเล็กชั้นนี่มันรู้สึกเล็กๆไปปะ โอเค ตัวต่อไปนะครับผมขอเป็น Stitch ตอนตัวนอน ในกลุ่มของเขาเนี่ยก็จะมีตัวแบบหลายรูปแบบอยู่นะ แต่ผมได้ตัวนี้มา จริงถ้าสั่ง ถ้าไม่ใช่ช่วงจังหวะดีๆนะครับ สั่งไปนี่ pre-order เป็นเดือนเลยนะ อันนี้สั่ง กี่วันนะประมาณ 3-4 วันเนาะ ก็ได้ของมาแล้ว ตัว Stitch นี่มันจะไม่แบบมีสปริงนะ มันจะไม่ดุกดิกดุกดิกดุกดิก นอน นอนน่ารักน่ารักไหมน่ารักไหม ขออนุญาตวางตรงนี้นะครับ ตัวต่อไปก็สวยครับตัวนี้ เป็นแบบ จริงๆไอตัวนี้มันจะมี2แบบนะที่แบบเป็นผิวตามรูปนี้เลยแล้วก็จะมีแบบเป็น เนี่ยมันเหมือนกากเพชรอะแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถ้าพี่ๆนะครับเล่นพวก Funko เนี่ยครับก็ระวังของปลอมด้วยนะครับถ้าสั่งมาจากMake in China เนี่ยก็มีโอกาส สูงมากจะเจอของปลอม
หน้าหน้ากล่องมันเขียนว่า diamond มีเพชร
หน้ากล่องเนี่ยถ้าตัวนี้มันจะเขียนว่า diamond นะครับเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะไม่มี diamond ตรงนี้นะอ๋อเฮ้ยตัวนี้สวยว่ะจริงๆ จริงๆได้ตัวนี้มาผมรู้สึกแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะเพราะว่า ไม่ค่อยชอบอะ ว่ามันเป็นแบบ กากเพชรกากเพชรอะไรเงี้ยแต่พอ เจอตัวจริงอะ งานเขาดีนะ อุ้ย คือของจริงอะแม่งสวยมาก คือผมดูในเพจตอนเอฟอะ กดไปงั้นอะกลัวไม่ได้สักตัวไงก็ได้ ของจริงสวยนะสวยนะ
อืม
ของจริงแม่งสวยมากเลย ตัวสุดท้ายนะครับ มา อันนี้วางไว้นี่ก่อน นี่จะล้ม ตั้งได้นะมันตั้งได้ แต่ว่าอย่าจับบ่อย <laughs> จับบ่อยนี่บอกเลย กากเพชรหาย
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวก่อน มีคนหลังกล้องอยากดูนะครับ <laughs> อันนี้แกะกล่องพร้อมกันเลยเพิ่งเห็นพร้อมกันกับทุกคนเลยนะ มีของเพิ่งมาผมนี่ตื่นเต้นจัดเมื่อคืนนอนไม่หลับ หยอกหยอก อันนี้เป็นตัวของ ลูฟี่นะ จริงผมเป็นแฟนลูฟี่มานานแล้วชอบ one piece แม่งไม่จบสักทีจนลูกจะบวชได้อยู่เนี่ย <laughs> หลานจะโตแล้วเนี่ยดูตั้งแต่เป็นเด็กอ่ะ เฮ้ยลูฟี่ไม่ยอมออกกล่องวะ อยากนอนกล่อง ลูฟี่ไม่อยากออกกล่อง ลูฟี่นะครับ ของฟันโกะเนี่ยเขาก็จะแพ็ค ประมาณนี้นะแบบไม่ให้มัน ตัวมันเป็นรอยนะ อ๋อตัวนี้ไม่ใช่งานสปริงนะ อุ้ย งานดีป่ะสีคือสวยมากอะ ลูฟี่ภาควาโนะ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ สีสวยมากนะ รายละเอียด คือสายที่ชอบฟันโกะเนี่ยนะก็น่าจะชอบแบบ ประมาณนี้ แต่มันก็จะมีตรงช่วงคอนะที่ผมไปศึกษามานะ ว่ามันจะแบบถ้าเป็นของปลอมเนี่ย ถ้าเป็นของงานจีนนะ งานตรงเนี้ยเขาบอกว่าเห็นคอไหม เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันจะเรียบมากมันจะสวย แต่ว่าของจริงอ่ะคือมันจะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาทำให้มันมีตำหนิแบบนี้แต่ว่า ถ้าใครได้แบบนี้ไปอ่ะ แสดงว่าของจริง โอเคครับ ก็รีวิวครบหมดแล้วทุกตัว เฮ้ยไอ้นี้ก็ใส่ไม่ได้วะ
มาตั้งตรงกลางนี่ ใส่ได้
ลูฟี่หัวแม่งหนักว่ะหัวหนักยืนไม่ได้ ลูฟี่หัวหนักเว้ย ฮะ
เอาชั้นวางตรงกลางนี่
<laughs> นักสะสมบางคนนะเขาชอบ ใส่ในกล่องไว้อ่ะผมก็ไม่เข้าใจแล้วก็ตั้งตั้งตั้งไปข้างหลังเต็มเลยผมก็แบบ ไม่รู้ดิผมชอบเห็นตัวจริงมากกว่ามันแบบ มันสวยอะตั้งไว้เงี้ย คือผมซื้อมาก็ไม่ได้คิดว่าจะขายต่อหรือว่าเอาไปทำกำไรอะไรอยู่แล้ว ก็ นี่นะครับรีวิวทั้งหมด5ตัวก็มี Star Wars เกี่ยวข้องกับ Star Wars 2ตัวนะครับก็มี Stitch 2ตัวแล้วก็ลูฟี่1ตัวนะครับก็ยานนี้นะครับเป็นของบันไดนะ ก็จริงๆต้องซื้อมาประกอบเองนะอันเนี้ย ประกอบเองใครที่รู้งานบันไดนี่ก็ จะรู้อยู่แล้วว่าต้อง เอามาประกอบเอง
ดู
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Funko Pop นะครับทั้ง 5 ตัวนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะ สั่งบ้างนะครับ ก็สามารถไปสอบถามไปติดตามในทางเพจหลายๆเพจนะครับ แต่ที่เพจที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือเป็นเพจของ wawoon นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นี้นะครับ ก็สามารถไป ตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้โควิด -19 กำลังระบาด ก็อย่าลืมใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ